ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ครับ วันนี้ก็ผมก็มากับลุงสุขนะครับ ก็มาดูลุงสุขเลี้ยงแพะนะครับ นี่ครับ ลุงสุข ครับ ก็ลุงสุขกลับไปเล่าให้ผมฟังว่าช่วงที่วันสองวันเนี้ย ไม่ทราบว่ามีตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ วิ่งออกมาไล่จับแพะเขากินนะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็จับแพะลุงไปตัวนึงแล้วนะครับ ก็ไปบอกเจ้าของแพะไว้แล้วนะครับ ที่ผมก็จะมาช่วยดูหน่อยนะครับ ว่าไอ้ตัวที่มันไล่จับแพะมันเป็นตัวอะไรกันนะครับพี่ ก็ลุงสุขว่า ลุงได้ยินแต่เสียงแพะร้องอะครับ ก็ไปหาก็มองหาก็ไม่เจอ ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรนะครับพี่ๆ วันนี้ผมก็เลยจะมาเฝ้าสังเกตดูนะครับ ว่าไอ้ตัวที่มารบกวนแพะลุงสุขเนี่ยมันเป็นตัวอะไรกันนะครับพี่ๆ ครับ พี่ๆ คนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ นี่ก็ลุงสุขก็เฝ้าสังเกตดูแพะของตัวเองนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าตัวอะไรที่วิ่งออกมาไล่จับแพะนะครับ เมื่อวานนี้ก็จับแพะลุงไปตัวนึงนะครับ ได้ยินแต่เสียงแพะร้องอย่างเดียว วิ่งลากเข้าไปข้างในในป่าทางส่วนนู้นนะครับพี่ ผมก็เลยวันนี้ผมก็ต้องมาดูลุงสุขหน่อยครับว่า ไอ้ตัวที่ลุงเห็นมันเป็นตัวอะไรกันแน่ ออกมาวิ่งไล่จับแพะลุงสุขกินนะครับ มึงก็น่ะเด้อ พอแล้ว พอชมือเชื่อดิเนอะ
ตัวเจ้าของไทยเนาะ
รุ่นโค
เออ เจ้าของลาวเนาะ
อ๋อ เก็บหลวงพ่อเนอะพี่บี้ก็
เออ พวกบี้ขาขาขลา ยาดามือเสือ
มันจับตรงไหนลุงเมื่อวานเนี่ย มันจับ ไล่จับแพะลุงตรงไหน
เนี่ย อยู่แถวนี้แหละ เอ้ย แล้วใต้ผาดูของไทย ใต้เผาของไทย
ลุงไม่เห็นตัวมันใช่ไหม ว่ามันเป็นตัวอะไร
เออ อย่าไปใหญ่ ฉันเอามือเสือเลย อย่าไปใหญ่
ครับ
ขาดที่เรื่องนี้ ขาคลายเว้ย เล็กเลย
ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นตัวอะไร ลุงจะเอาหนังกระติกยิงสักหน่อย ก็ยิงไม่ทันนะครับพี่ ไวมากเลย ลุงก็บอก
เพลเกอร์ เพลเกอร์ ของตาเนาะพลูละ
ว่ามาแอบตะครุบแพะเขาก็วิ่งเข้าไปทางป่านู่นนะพี่ ก็ลุงสุขก็ตามไม่ทันนะครับ ลุงสุขเขาก็มีหนังสติ๊กเพื่อเอาไว้ยิงเหมือนกันนะครับ แต่ยิงไม่ทันนะครับพี่ มันไวมากเลย นี่ก็ผมก็จะมาช่วยลุงสุขดูนะครับ ว่าเป็นตัวอะไรกันแน่นะครับ ที่ออกมาไล่จับแพะลุงสุขนะครับ เงยลูนบีนะ ตะบลานนะยากะพ่อ
บลานนะยา บลานนะยา ไม่ละคลาวะ ยาคลาวတော့ ကေလေအောင်ချ
ผมถามว่าไอ้ตัวนั้นออกมารบกวนแพะลุงนี่กี่วันแล้วครับ ลุงสุขบอกว่า 2-3 วันได้แล้ว ที่ไอ้ตัวเนี้ยออกมารบกวนมาจับแพะเนี่ย ประมาณสัก 2-3 วันได้แล้วครับ ก็เมื่อวานเนี่ยจับไปตัวหนึ่งใช่ไหมลุง เมื่อวานนี้จับไปตัวหนึ่งใช่ไหม
มือก็มือเดือเนี่ย เมื่อวานนี้ซื้อปลาจะลงราคาวะ ไม่มาขาดเทก็บายคลาวะ อย่าตัดห้องกู
เมื่อวานนี้ตะครุบแพะเขาไปตัวนะครับ ลุงสุขบอกว่า ก็ไล่จับไม่ทัน จะเอาหนังกระติกไล่ยิงเท่าไหร่ยิงไม่ทันครับ มันไวมากเลย นี่ผมก็ถือโอกาสมาช่วยเป็นหูเป็นตาดูแพะให้ลุงสุขด้วยนะครับ ก็พยายามดูอยู่นะครับว่า ไอ้ตัวที่มันออกมาไล่จับแพะของลุงสุขอะมันเป็นตัวอะไรกันนะครับพี่ๆ
ไอ้บ้านลงกูนะ เคย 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 เคยแล้ว ถึงมือเสือเลยดูเนาะ ไม่ได้โซ่ยเสือ
ลุงบอกว่าช่วงนี้เผลอไม่ได้เนี่ยนะครับ ปกติแล้วลุงก็เลี้ยงก็จะปล่อยแพะหากิน แล้วก็ลุงก็จะนั่งอยู่แถวโคนต้นไม้ นั่งอะไรเงี้ย นั่งอยู่ นั่งร่มโคนต้นไม้นะครับ พอช่วงอากาศแดดมันร้อนอย่างเงี้ย ลุงก็ส่วนมากก็จะไม่ได้ตามแพะตลอด ก็คือจะปล่อยให้แพะกินไปเรื่อยๆนะครับ ก็มาวันสองวันนี้ลุงบอกนั่งไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่ามีตัวอะไรรบกวนมา ออกมารบกวนอยู่ตลอดเลย ลอยนะบี้นะพวก ก็สถานที่เลี้ยงแพะก็จะโล่งๆ แบบนี้ มันเป็นไร่ปาล์ม สวนปาล์มนะครับพี่ๆ มันเป็นสองฟากทางนะพี่ๆ ฟากนี้ก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่านะครับพี่ๆ Nơ bi nơ ma thai nai, phŏng la ma phô lip long nê bi nơ. Nơ ba lip long nê, nơ mi yau.
Hello.
ครับ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงแพะร้องครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรเข้ามาจับแพะนะครับพี่ พี่ พี่ ตัวอะไรครับ เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นไอ้จิ้งจอกใช่ปะ เฮ้ย จิ้งจอก ไอ้จิ้งจอก จิ้งจอก ลุง เอาหนังกระติกยิงมาเลย ลุงยิง หมกอุ้มแพะหนีไปแล้วลุง เร็ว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 ลุง ลุงเร็วเร็ว เอาไม้เลยตีมัน เอาไม้ตี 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 อุ้มแพะหนีไปแล้วลุง ไม้ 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 ไม้หักไม้ดิ หนังกระติกมา ลุงทันวะลุง ลุงเอาไม้ เอาไม้ตีมัน ลุงเอาไม้ตี เอาไม้ไล่ตีมันลุง ปล่อยมัน ไม่ปล่อยใช่ไหม ลุงเอาไม้ตีมัน มันหนีไปแล้ว ลุง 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 ตาม ตาม มันปล่อยแพะลุง ลุง ตาม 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 ลุง ตาม ไปทางไหนแล้วลุง มันไปไหนแล้ว มันไปทางไหนแล้ว มันไปทางไหนแล้วลุง โอ้โห ไปทางไหนแล้วลุง โอ้โห ไวมากเลยอะพี่ๆ เอาหนังกระติกยิงไปทีสองทีนะพี่ มันยังไม่ปล่อยแพะเลย ที่ลุงเอาไม้ฟาดไปทีพี่ มันวิ่งหนีมาทางดงปาล์มนี่พี่ เมื่อกี้แพะมันเลาะกินอยู่ชายฝั่งทางนู้นนะพี่ ตัวนั้นมันโดดออกมาจากนู้นฝั่งทางนู้นนะพี่ ไม่รู้ว่าตอนนี้มันวิ่งหนีไปทางไหนแล้ว ลุง ผมว่าต้องไปดูไอ้ฝูงไอ้แพะนู้นก่อนลุงไหม มันไปทางนู้นหรือเปล่า ถ้าเยอะนะบี้เราลูก ไอ้ตัวเมื่อกี้มันบาดเจ็บหรือเปล่าไม่รู้ ลองไปดูดิว่ามันได้กัดหรือเปล่า ผมจะไปตามดูลูกแพะตัวเมื่อกี้นะครับ ที่ว่าไอ้จิ้งจอกจับไปเมื่อกี้นะครับ ผมดูแล้วน่าเป็นจิ้งจอกเฒ่านะพี่ๆ ลักษณะเหมือนจิ้งจอก พวกจิ้งจอกเฒ่าอะครับ เจ้าเล่ห์มากเลยอะ ไวมากเลย ผมจะไปดู เดี๋ยวนะ บีมพูดเลย เหลียวนะบีมพูดเลย ว่าได้พอลองวะ ผมจะไปดูนะครับว่า แพะเมื่อกี้นี่มันมีรอยกัดหรือเปล่านะครับพี่ หนีเข้าฝูงไปแล้วครับ บูเดือดเดือดทางไหนเบื่อ ใช่แล้วมันคุณทางไหนเบื่อ จับได้ไหม เอ้ย จำได้ไหม ตัวไหนเมื่อกี้เนี่ย ที่มันจับเมื่อกี้เนี่ย ไหน เป็นไรป่ะ ลุงไปดูดิ มันเป็นไรป่ะ มันมีแผลบ้างไหม เฮ้ย มันเดินกระเพกกระเพกขามันนะ หรือเปล่า อ๋อ เถาวัลย์เกี่ยวขาเหรอ ผมก็คิดว่า ที่ว่าขากระเพกกระเพกก็คิดว่า โอเค มันเผลอไม่ได้นะครับพี่ๆ เพราะว่าไอ้จิ้งจอกเฒ่าตัวเนี้ยมันจะซุ่มออกมากัดกินแพะชาวบ้านแถวๆ นี้นะครับพี่ๆ ผมต้องให้ลุงเนี่ยย้ายไปเลี้ยงฝั่งนู้นแล้วครับพี่ ถ้าทางนี้รู้สึกว่าไอ้จิ้งจอกเนี่ยมันออกมาหลายวันแล้วนะครับพี่
เอา เอา เอา
มันจ้องออกมาจับแพะลุงอะ เมื่อกี้ผมกับลุงก็วิ่งไล่ตามไม่ทันแล้วนะพี่ แต่ เอาหนังกระติกยิงไปสองทีนะพี่ โดนที่ข้างมันนั่นแหละ ยังไม่ปล่อยเลย มันจะพยายามจะลากเอาแพะไปให้ได้นะพี่ ลุงสุขเอาไม้ตีไปสองทีพี่ มันเลยไปปล่อยอยู่ตรงดงปาล์มนะ เดี๋ยวผมจะให้ลุงเนี่ยต้อนไปทางนู้นครับ ช่วงนี้เพราะว่าก็ใกล้จะ 5 โมงแล้วครับ ก็ดวงอาทิตย์ก็จะเริ่มจะตกแล้วนะพี่ เดี๋ยวมันยิ่งมืดก็ยิ่งไม่ค่อยจะดี เพราะว่าตกเย็นมาเราจะต้องต้อนแพะไปอยู่ทางนู้นพี่ ลุงไปต้อน ลุงต้อนแพะมาทางนี้เลยลุง ไปทางนู้นเลย ลุงจะต้อนแพะออกมานี่ นู่นไปลุงเลาะต้อนมานี่ลุง ครับพี่ๆ ครับ ไอ้จิ้งจอกเฒ่า มันลงมาขโมยจับแพะของลุงสุข มันวิ่งไปทางนู้นแล้วครับพี่ๆ ลุงสุขเร็วๆ มันจับแพะลุงไปแล้ว เร็วๆ ลุง ลุงสุขเร็วๆ ลุง มุดป่าไปพี่ ไปนู่นไปแล้วพี่ ลุงสุก มันวิ่งมาทางนี้ ลุงสุก เร็วๆ ลุงสุก มันอุ้มแพะไปทางนี้ ลุงสุก เร็วๆ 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 เร็ว เดี๋ยวผมตามมาทางนี้ เร็วๆ เป็นจิ้งจอกเว้ยพี่ จิ้งจอก จิ้งจอกเฒ่ามันมาจับแพะลุงสุกไปนะพี่ ลุงต้อนแพะไปเลี้ยงทางฝั่งนู้นนะพี่ๆ แล้วสรุปว่าไอ้ลูกแพะเมื่อกี้ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆ ก็ยังไม่ทันโดนกัดนะครับ ได้ยินเสียงแพะมันร้องอยู่พอดีเลย ก็ผมกับลุงสุกก็วิ่งเข้าไปดูนะครับ เห็นว่ารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นหมาจิ้งจอกนะพี่ แต่มันน่าจะเป็นจิ้งจอกเฒ่าแปลงลง เป็นกายลงมา ต้อนไปเลยลุง ต้อนไปทางนู้นเลย ให้ไปกินทางนู้น เดี๋ยวตัวนี้เผลอๆ ไอ้จิ้งจอกมันยังอยู่แถวๆ นี้ มันยังไม่ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงไม่ต้องมาเลี้ยงตรงนี้แล้วนะ แต่ต้องไปเลี้ยงฝั่งนู้นละ ครับ ตอนนี้ก็ลุงสุกก็เดินหาลูกแพะอยู่นะครับ ที่ไอ้จิ้งจอกเฒ่าจับไปเมื่อกี้นี่ครับ เป็นจิ้งจอกเฒ่าลงมาจับแพะลุงสุกไปนะครับ นี่ลุงสุกก็เดินหาลูกแพะอยู่นะครับ ครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมจะไปช่วยลุงสุกตามหาลูกแพะก่อนนะครับพี่ๆ ครับ พี่ๆ คนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ